ทดสอบลูกค้าเฮิร์นเครื่องทำน้ำอุ่น ไฮเออร์ใน Shopee นะคะ ลูกค้าแจ้งว่าติดตั้งแล้วน้ำไม่ร้อนค่ะ อ่ะ วิธีการประกอบเครื่องค่ะ ติดตั้งสายไฟน้ำเข้า น้ำแรงเหรอ ไฟติดทั้งสามดวงเนาะ น้ำร้อนไหม
ร้อนปกติ
ร้อนปกติใช่ไหม ถ้าไฟหม้อต้มติดนี่คือตัวไหนอะคุณเลย
ปรับได้ ปกติ
ก็ปกติใช่ไหม ไฟสามดวงขึ้นปกติเนาะ ไฟทั้งสามดวงจะขึ้นไอ้ลองปิดดูดิ ถ้าปิดวอลลุ่ม อือฮึไฟดวง ที่สามหม้อต้มจะไม่ทำงานไฟจะหายไป เอาเปิดอีกครั้ง ถ้าไฟขึ้นแสดงว่าหม้อต้มทำงาน อือฮึ น้ำร้อนปกตินะคะ ทดสอบสินค้าไม่หาไม่ไม่ ไม่ เสียหาย แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าน้ำไม่ร้อนคือ น่าจะประกอบติดตั้ง มีปัญหาปะ ทดสอบเครื่องปกติค่ะ ขอถ่ายรูปกัน